สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องตูนวายครับ เพื่อนๆหลายคนนะครับคงเคยดูซีรีส์เรื่อง blackout บาร์ลับไม่มีในโลกแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ดำเนินมาถึง EP ที่ 4 แล้วนะครับ ซึ่งหลังจากจบ EP ที่ 4 เนี่ยเขาก็มีเกมให้คนดูได้เล่นกันนะครับ นั่นคือเกม blackout รหัสลับไม่มีในโลกครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาไขรหัสลับไปด้วยกันนะครับสำหรับคนที่สามารถไขรหัสลับได้ 100 คนแรกจะได้มีชื่อไปขึ้นใน end credit ของตอนที่ 5 ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่ามันจะยากขนาดไหน ข้อ 1 นะครับ ตามหา password จากภาพ 4 ตัวอักษรครับ ถ้าเกิดเรามองรวมๆแล้วนะครับ ลองอ่านดูนะครับ รับชมตอนแรกทุกวันต่อเนื่อง 1-4 กุมภาพันธ์นี้ 0.0 น ทาง aisplay จริงๆ แล้วเนี่ยเหมือนข้อความเนี่ยจะไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ถ้าเกิดว่าข้อความที่สมบูรณ์เนี่ยจะเป็นรับชม 4 ตอนแรกทุกวันต่อเนื่อง 1-4 กุมภาพันธ์ 20 นาฬิกาทาง aisplay เพราะฉะนั้นคำที่หายไปก็คือ 420A ครับ ข้อต่อมาทำตามที่บอกในภาพเนี่ยจะเป็นกัปตันนอนอยู่นะครับ แต่เขาบอกให้ vertical คือการตั้งขึ้นนะครับ พอเราตั้งขึ้นแล้วเนี่ยก็จะได้เลข 302 นั่นเองครับ ข้อ 3 นี่คือวิธีทำ use only 18 หาร 9 4 หาร 2 10 หาร 5 2 หาร 1 6 หาร 3 20 หาร 10 0.5 8 หาร 4 ซึ่งทั้งหมดออกมาเนี่ยจะได้เป็น1ส่วน2หรือก็คือครึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นทำการตัดครึ่งทั้งหมดเลยครับ ก็จะได้เป็นคำว่า blackout ภาพที่ 4 เธอคือใคร ซึ่งจะเป็นรูปของ V นะครับ ซึ่งในเรื่องเนี่ยเธอชื่อว่ามิวนะครับ แต่ว่าเป็นรูปที่กลับหัวอยู่ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ M 3 และ W ครับ 3 นี่แทนตัว E นะ ภาพที่ 5 สว่างกว่านี้ อันนี้เนี่ยจะต้องปรับจอให้มีความสว่างเพิ่มมากขึ้นนะครับ เมื่อจอสว่างมากขึ้นแล้วเนี่ย ก็จะได้คำว่า the password is not here เพราะฉะนั้น password ของข้อนี้ก็คือคำว่า not here ครับ ภาพที่ 6 ลองโทรดูไหม อันนี้นะครับก็เป็นเหมือนการ์ดเชิญบัตรเชิญนะครับ บอกว่าเมื่อเรามาถึงที่หน้าประตูแล้วเนี่ย ให้โทรตามหมายเลขด้านล่างนี้นะครับ ข้อนี้นะครับให้เราเขียนเลขเรียง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เรียงเป็น 3 แถวแบบนี้นะครับ แล้วก็ลากเส้นตามเบอร์ที่ปรากฏอยู่ในใบเชิญครับ 3 2 1 4 5 6 5 4 7 8 9 1 2 6 8 7 4 3 2 1 4 5 6 5 4 7 8 9 และสุดท้ายคือ 7 4 1 5 9 6 3 รวมแล้วจะเป็นคำว่า EDEN Eden ก็คือชื่อร้านนั่นเองครับ ใส่คำว่า Eden ไปเลยนะครับ ข้อที่ 7 พวกมันคืออะไร จะเป็นรูปสิงโต กวาง แล้วก็แรดนะครับ ซึ่งสัตว์ทั้ง 3 ชนิดนี้นะครับ เป็นหัวสัตว์ที่แขวนอยู่บนผนัง แล้วก็เป็น CCTV ในนั้น เพราะฉะนั้นจะต้องเขียนว่า CCTV ครับ ภาพที่ 8 ผู้หญิงชุดแดงที่อยู่ในห้องนี้คือใคร หลายๆคนอาจจะงงนะครับว่าเฮ้ยในเรื่องนี้ไม่มีผู้หญิงชุดแดงเลยนะครับ แต่ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ใน EP ที่ 1 กล้องจะแพนไปที่นาฬิกาครับ ซึ่งตัว V เป็นสีแดง และใน EP ที่ 2 นะครับ กล้องจะแพนไปที่กระดาษบนผนังฝั่งซ้าย จะมีคำว่า E อยู่ครับ และใน EP ที่ 3 นะครับ กล้องจะแพนไปที่กระดานไวท์บอร์ด ตัว E เป็นสีแดงครับ และเมื่อเอาเบาะแสทั้ง 3 EP มารวมกันก็จะได้เป็น EVE หรือคำว่า Eve นั่นเองครับ ภาพที่ 9 คำนวณเวลาให้ดี When did you see them? Them ในที่นี้นะครับ หมายถึงตัวละครทั้ง 4 ตัวนะครับ โดยเวลาตั้งต้นก็คือตี 3นะครับ และเมื่อนับจากตี 3นับมาเรื่อยๆนะครับ นาทีที่พวกเขาทั้ง 4 คนมาเจอกัน ก็คือนาทีที่ 3 นับจากตี 3เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือตี 3 3 นาทีก็คือ 0303 ครับ ข้อที่ 10 คุณคือผู้ไขรหัสลับไม่มีในโลกได้สำเร็จ A ลงทะเบียนรับสิทธิ์ หรือ B ออกจากเกมสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับ ก็จะได้เข้าไปที่ข้อ 11 ครับ คือการกรอกชื่อและอีเมลนะครับสำหรับการใช้ขึ้นในเครดิตของ EP ที่ 5 นั่นเองครับ ซึ่งถ้าเป็นผู้ที่ตอบถูก 100 คนแรกนะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนตามเงื่อนไขเนี่ย แล้วก็ใช้ถ้อยคำที่สุภาพนะครับ ก็จะได้รับเลือกให้ไปแสดงบน end credit ของ EP ที่ 5 นั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปไขรหัสลับบาร์ลับไม่มีในโลก ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คลิปหน้าเนี่ยจะมีอะไรมาฝากกันอีก ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย